ทัานประโยคาว่จรทั้งหลายสำหรับวันนี้ในเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรรมฐานแล้วแล้วกาสต,ต่อไปนี้ก็จะขอพูดเรื่องราวของพระนาคามีสำหรับพระนาคามีนี่ต้องตัดสังโยชน์อีกสองอย่าง นอกจากพระโสนากับสิทาคาสำหรับพระโสนากับสิทาคานั้นตัดสัญญเสมอกันก็คือหนึ่งสกายาทิฐิสองวิจิกิจฉาสามสีลพตปาปรามาตเสกายาทิฐิให้พิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราความจริงเรื่องนี้ใช้ปัญญานิดหนึ่งก็เห็นแล้วก็ดีสองวิจิกิจฉาการไม่ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จประสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ประกอบไปด้วยเหตุและผลถ้าเราเป็นคนใช้ปัญญานิดเดียวก็เห็นชัดว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เชื่อได้สามเสียประประมาท พระโสดล,ลาบันกับพระสีธาคามีเป็นผู้ทรงสินห้าเป็นสมุทเฉดคำว่าสมุทเฉดหมายความว่าเด็ดขาดการที่จะละเมิดสินห้าโดยเจตนาไม่มีของท่านพระอริยเจ้าสองคันเหมืออ่อนน้อมกระแหามผู้ถคยขอะองค์สมเด็จพระวิชิตตมาน ก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดากับสีทาคาเป็นผู้ทรงอาทิสินอาทิสินก็หมายถึงว่ามีสินหนักไปในเรื่องของสินอย่างอื่นน้อยเมื่อฟังกันตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับกล้วยที่สุกลังากำลังอร่อย แล้วก็เขาปลอกใส่จานไม่แล้วเพราะอะไรว่าเพราะอะไรเพราะคําว่าอาทิศีีนี่มันเป็นเรื่องของคนธรรมดาแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคราวาสินห้าเลยแล้วเป็นเรื่องธรรมดามากอย่างยิ่งแต่คนที่ไม่มีศินห้าบริสุทธิ์นี่เขาไม่ได้คนเ้าเรียกอะไรทราบไหม เขอโทษเขาไม่เรียกวันนกเขาเรียกคนแปลว่ามันยุง่รงรวมความร่ากายเนี่ยเป็นคนแต่ใจอาจจะเวลวกว่าสัตว์สัตว์ที่ได้ฉานในความจริงถ้าจะว่ามันไม่มีศีลนั่นไม่แน่สำหรับเฮียนี่มีศีลห้าบริสุทธิ์อะไรเฮียไม่กินสัตว์เป็น เฮีย er, กินแต่ของตายเราประนามกันมา er, เฮียเร็วถ้าบังเอิญถ้าเราไปละเมิดสิงเข้าเราก็เร็วข่อยเฮียดีไหมคุยกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ดีเป็นภาษาไทยแท้มันตรงกับพระบาลีที่ว่าอัตนาโจทยัตตานัง เป็นแปรเป็นใจความมานยังต,ตักเตือนตนของตนเอง่าเสมอกล่าวโทษโจทย์ความผิดไว้เสมอสินห้าเราพอใจให้คนอื่นมีสําหรับเราเราทําไมจึงไม่พอใจจะมีสินห้าสาหรับคนอื่นถ้าเราพอใจเขามีให้แก่เราแต่เราไม่พอใจให้มีสําหรับเขาเราก็เลวกว่าเฮียสบายใจไหม ด่าตัวมันไว้อย่างนี้เสมอมันจะได้ดีที่เขาทากันมาได้ดีเนี่ยก็ทําอย่างนี้ไม่มีใครเขายกตัวเขาขึ้นเหนือลมไม่มีใครเขามองใจเขาว่าดีเขามองจุดเดียวคือความเลวเท่านั้นหาความเลวว่าตรงไหนมันจะโผล่ขึ้นมาบ้างสำหรับพระอนาคาม,มีก้าวข้าไปสองจุดเนีย นั่นคือตัดกามาชฉันทะกับตัดปฏิฆะกามาชฉันทะก็เลยพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มนวลสัมผัสริ่มโนนระหว่างเพศจิตคลุ้นคิดถึงกามารมณ์อยู่เสมอตัวนี้ตัดทิ้งไปแล้วก็ปฏิฆะความกระทุกกระทั่งในจิต ื่อเราก้าวขึ้นมาตอนนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาภาณาคามีมัจอยากพระสกิทาคามีขึ้นมาจิตมีความรักในการตัดก,กามารมณ์และตัดปีฆะและก็พยายามกำลังตัดท่านเรียกว่าพระอนาคามีมักนี่ตำราเขาไม่คนอื่เขียนไว้เนะี่ยให้ผมเนี่ย มีคนเข้าไปนินทาไว้กับพระเจ้าอยู่หัวว่าอดฤทธ์อดเด็ดอดนั่นอดนี่อดเป็นผู้วิเศษได้ความจริงถ้าผมมีเหมือนผมก็อยากจะอดเหมือนกันคนเราถ้าลงวิเศษได้ก็ควรจะอดความวิเศษแต่ผมนี่มันไม่มีเนี่ยความรู้ประเภทนี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าท่าน แต่บงเอิญท่านพูดนั้นท่านคิดว่าเป็นความรู้ของผมนี่ทำให้ผมครึ้มใจขึ้นมาเยอะอยากจะบ้าไปตามคำของท่านพูดแต่มันบ้าไม่ลงฉะนั้น,นแก่เมื่อบ้าไม่ลงก็ปล่อยให้ท่านบ้าไปแต่พูดเดียวก็หมดเรื่องอา้าวไปนินทาชาวบ้านเท่านั้นเลยไม่ได้นินทาชาวบ้านพูดให้ฟัง ว่าเราควรจะทําใจแบบนี้ชาวบ้านเขาจะว่าอะไรเนี่ยมันเรื่องของเขาเขาไม่ด้เอาปากของเราไปพูดเขาใช้ปากของเขาพ้นเหนื่อยของเขาเองเขาบ้าเขาเอาว,เอว,เอวเอปล่อยเขาบ้าเขาไปให้คนบ้า,บ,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 าบอยอย่างนี้ในโลกหาได้เยอะนี่เรามาปฏิบัติเพื่อหนีความบ้ากัน บ้าในความโลภบ้าในความรักบ้าในความโกรธบ้าในความหลงแล้วบ้าเท่าไรมันก็แย่เท่านั้นมันเป็นปจัจจัยของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์เสียงไม่ขยคยออกผมนี่พูดในคุณฟังนี่มันเหนือ่อยก็จะขาดใจตายอยู่แล้วนี่ยังมานั่งบ้าพูดอยู่อีกก็ช่างเถอะ เพราะว่าจะสร้างตำรากันสักหน่อยสร้างไม่เผื่อเด็กแต่ก็ไม่แหน่นักเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นน,นิจจ้าตำราของผมที่สร้างไว้ใครอาจจะมีใครเข้าเท้าเขายี่เสมอะไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาแต่ตำราที่สร้างนี้เป็นตำราของพระพุทธเจ้ามาแค่ให้ดัานดู ตอนลีนเราก็มานั่งดูไอ้กามาฉันทะเนี่ยมันจะตัดกันตรงไหนท่านมีความลำบากใจไหมถ้าล,ลำบากใจก็โปรดทราบว่าน,นี่ท่านมาจากพระสกิธาคามีแล้วนะถ้ามาจากสีธาคามีแล้วท่านบอกว่าลำบากผมก็ว่าท่านควรจะตั้งจิตอธิษฐานไว้ ว่าตายจากความเป็นคนเมื่ร่ยข้าพเจ้าขอไปสู่อเวจีมหานรกเพราะอะไรเพราะว่าสกิธาคามีนะตัดแท้จนเกือบจะไม่เหลือแล้วอารมณ์ที่จะเกิดความรักในระหว่างเพศในระหว่างที่ทรงความเป็นพระสกิธาคามีแล้วมันจะไม่เหลืออยู่แล้วน ถ้ามันยังเหลือยังโดอยู่แล้วก็มันใช้ไม่ได้รอกไม่ใช่พระสีทาคามีโนนมันเป็นปุถุชนคนที่หนานแน่นไปไ้วยกิเลสตอนนี้เราก็มารวมตอนสกิทาคามีนะเราตีด้วยอำนาจสมถะภาวนามากคราวนี้เราก็ตีด้วยอำนาจวิปัสนาภาวนาให้หนัก เพราะมันเป็นมันใดอีกก้าวเดียวเท่านั้นที่ระยะเข้าก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์โอ้มันกล้วยจริงๆเลยคนเลยมมนของหวานหวานไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวหวานชื่นใจของง่ายๆก็กล้วย แล้วก็นั่งมองดูมาจากสกิทาคาม,มีว่าโอหนอร่างกายของคนร่างกายของสัตว์วัตถุธาตุทั้งหมดมันเต็ม,มไปด้วยความสกปรกโสมมจิตใจของเราทรงอารมณ์ตั้งมัน่นเห็นคนก็นมันเห็นซากศพเห็นคนแต่งตัวสวยผิดปกติอยากจะอาเจียน คนทราบไหมเขาแต่งยังไงผิดปกติไอ้หน้าตาดีๆแล้วทามอมๆมมนอกจากหลายๆอย่างอย่าไปว่าเขาเลยเขาชอบอย่างนั้นเป็นเรื่องของเขาเราไม่ชอบก็แล้วกันถ้ามันจะเจียนแล้วก็เข้าไปในห้องเซะก่อนเ้าเจียนไาเจียนต่อหน้าเขาเขาจะตกหน้า เมื่อเรามองไปจากเนื้อมองจากกตากระทบผ้าปับ๊บทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังทั้งเนื้อทะลุเนื้อทั้งตับไตไส้ปอดถึงขี้ถึงเยี่ยวในำในรำตัวผมไม่อยากจะพูดจาร,ระภาวะมันไม่ใช่ภาษาไทยนี่พูดกันทำไมเรียนใช้สัพท์ของไอ้ขี้เนี่ยมันดีมหมหอมไหม เยี่ยวหอมไหมน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองหอมไหมดีตรงไหนร่างกายของใครคนใดหมอในโลกนี้จะสะอาดไม่มีความสุขโปรกร่างกายของใครคนใดหนอในโลกนี้จะมีการส่งตัวไม่มีการสุดสมอย่างนี้เขาเรียกโบวกทั้งสมถะและวิปัสสนา ไอตัวสุดโสมเนี่ยมันเป็นเรื่องเขาพิปศนาสุคกรบกเป็นเรื่องเขาสมถะเป็นสุปสัญญายิจนาที่ร่างกายเป็นกายยิกตานุสติมาขเป็นเพลินสมายสมองไปแบบสมายยนั่งมองดูทีเราดูตัวขอเราเองดีกว่า ว่าตัวของเรานี่แต่งกันเพื่อมันเชีงวัดจะแต่งตัวหันหน้าหันหลังทำหน้ากระจกไหมมันสวยที่นนสวยที่นี่ตรงไหนมันสวยขี้สวยไหมเยีย่ยวสวยไหมสเสล็ดทำลายสวยไหมํำเลือดํำเหลืองนํำหนองสวยไหมร่างกายผิวข้างนอกก็สวยแน่เลย ถ้าสวยจะไปล้างมาทําไมจะไปอาบน้ําอาบท่ามันทําไมมันสวยเนี่ยมันสะอาดเล่ารวองความมันสวยไม่ใช่สวยหรอกร่างกายของคนที่มีมันี่มันโอ้ยมันใช้ไม่รู้จะหยุดหากินตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายมันยังไม่พอเลย คำว่าพอก็หมายความว่าเรางดไม่ต้องหามันมีกินเรางดไม่ต้องทําอะไรหมดผ้าผ่อนทอนสบายมันมีเรางดไม่ต้องบริหารร่างกายทั้งหมดมันจะสวยอิ่มเพรมใจอยู่ตลอดเวลาอิ่มเอมิมเพรมใจมีหรือเปล่ปาไม่มีตรงความว่า,ามีไม่ได้มาหามีไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่สวยแล้วสิ ตัวไม่สวยทรงสภาพไหมไม่ทรงเป็นไงมันเสื่อมมันสุดมันโทมมันพังเนี่ยแลเราก็ไปนั่งนึกจุดหนึ่งว่าร่างกายของคนก็แล้สัก็ดีนี่ที่มันเกิดมาแล้วมันเป็นสกขหรือเป็นทุกข์นั่งนึกให้มันสบาย มันทุกข์หรือมันสุขชาวบ้านนะี่ยไม่ต้องไปดูเขาดูตัวเราเป็นสําคัญไอเรื่องชาวบ้านชาวเมืองเขาจะสุขจะทุกข์ช่างเขาเถอะอย่าไปห่วงอย่าไปห่วงชาวบ้านสร้างตัวเราให้มันดีซะก,ก่อนเตี้ยแล้วจงอย่าไปอุ้มคอม ไอ้เตีย้ยก็ตัวต่อแต่แล้วอุ้มค่อมเขาอีกพพีิสุขเลยเดินกันไม่ได้ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรในเมื่อพระองค์ยังไม่ทรงบรรลุอภิเศษส,สัมมาสัมโพธิญาณพูดง่ายๆว่าพระองค์ยังไม่บรรลุอรหันต์พระองค์ก็ไม่ทรงสอนใคร อยู่กับปัญญาวกีคราอสีท้่ห้ามาตั้งนานสมเด็จพระบิธกใม่ก็ไม่สอนเพราะว่าพระองค์ยังดีไม่พอในเมื่อพระองค์เป็นพระอรหันต์แล้เจีงสอนเดี๋ยวท่านจะย้อนถามว่าผมไมู่พูดในี่เป็นพระอรหันต์แล้วหรือยังท่านอยากจะรู้ไหมละ่ะ อยากจะรู้ก็ไปถามพระพุทธเจ้าดูเถอะว่าผมเป็นพระอรหันต์อะไรอยังถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าก็ต้องอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์จงคิดว่าผมเอาความรู้ของพระพุทธเจ้ามาสอนนี่ไม่ใช่ความรู้ของผมมิทีผสมอริยสัจมองเห็นคนเป็นศพ รู้จักสภาพว่าศพนี่มันเป็นทุกข์ศพเขาเป็นทุกข์ศพเราก็เป็นทุกข์ทุกตรงไหนทุกที่มันเสื่อมมันโทรมเป็นปกติต้องหาเลี้ยงมันการที่หาเลี้ยงมันมันเป็นทุกข์ก็จะได้เงินมาจากบาทมันก็ทุกข์ จะได้ภามาสักชิ้นมันก็ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะพึงหามาได้เนี่ยมันเป็นอาการของความทุกข์ทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นอาการของความสุขคนรับราชการนะี่ะมันนั่งโอดนั่งควรวนก็ได้ฟังเสมอเมื่อวันลามีเจ้านายมเห็นลาตามหน้าที่พึงมีอยู่ เวลาป่วยมีงานป่วยก็มีแต่มีการบีบคั้นมาถ้าป่วยเกินกว่าเท่านั้นต้องแตเกเงินเดือนนี่เห็นไหมกว่าจะได้ทรัพย์เตส็สินมาแต่ค่าวเวลาไปทำงานก็หนักเยียดลำบากใช้สมองใช้แรงงานต้องกระทกกบกระทั่งกับคนเลวที่เป็นผู้บงังคับบัญชาหรือว่าคนเลวที่อยู่ใต้บงังคับบัญชา สมองงานที่รับผิดชอบก็หนักเต็มที่อยู่แล้วแต่คนที่ไม่ดีก็ยังมาสร้างความสะเทือนใจการหากินมันทุกนี่รับประชการถ้าเป็นลูกจ้างในจ้างบริษัทท่างร้านองค์การใดก็ตามมันก็มีสภาพเหมือนกันเจ้านายเขาถือว่าผลประโยชน์ของเขาเป็นใหญ่ เราต้องหาผลประโยชน์ให้เขาให้ได้ตามความประสงค์ดีไม่ดีเขาไม่ชอบใจเขาจะตัดกันเดินมาอะไรคนได้เขาจะไล่มาอะไรคนได้ก็ต้องไปนั่งเอาใจเขานีนมันสุขและมันทุกข์ทุกนะการทําไร่ทํานาการค้าการขายก็เหมือนกันค้าขายก็ต้องนั่งดูวันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ กำไรเท่าไรไมันถึงเยพอกำไรที่มันพอเฉพาะที่มันได้มากับทุนนะมันไม,ไม่แปลกแต่กำไรที่จะไปใช้อย่างอื่นบำรุงเลอตัวนี่สิบำรุงมันเลอตัวบำรุงมันเลอครอบครัวของใช้ไม่สอยที่จำจะต้องมีเสี้ยงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เห็นทุกข์ในอย่าง เอาเรื่องงานไม่ต้องพูดกันหันมันดูร่างกายร่างกายมันย่อแย่ย่อแย่ลงไปทุกทีแต่ลงไปทุกวันเดินไปหาความตายทุกวันไอ้ความตายนี่มันเป็นของปกติแต่ถ้าว่าเราเป็นผู้มีอารมณ์ไม่ปกติเห็นว่าความตายเป็นปัจจัยของความทุกข์ เลยกลัวตายเป็นทุกข์อีกแล้วความรักที่เรามีอยู่มันจำต้องพัดพราเป็นปกติเราก็พยายามยัดเยียดอารมณ์ว่ามันจงอยา่างมันจงทรงสภาพเป็นอย่างนั้นในเมื่อมันไม่ทรงเป็นสุขและเป็นทุกข์ล่ะก็ทุกข์อันนี้เราก็หันเข้ามาดูอารมณ์ของกามฉันทะ ว่าที่เราไปนั่งรักชาวบ้านเนี่ยตัวเราคนเดียวเรายังเป็นทุกข์เราไปรักเขาเราก็ไปแบกทุกข์มาถ้าไม่รักชาวบ้านก็รักวัตถุเล่งของเก่าบ้างเล่งของใหม่บ้างไอ้เล่นเฉยๆเนะี่ยมันไม่หนักแต่มันก็เสียเวลารณมความดีอยู่แล้ว สำคัญก่อนจะได้ของมาเล่นต้องเอาเงินไปให้เขาเล่นก่อนแพงเท่าไรก็เอามันโก้มันเก๋ดีชาวบ้านเขาจะได้ชมบอกไหมเรานี่เป็นผู้วิเศษสามารถรวบรวมของเก่าในสมัยไหนสมัยไหนไว้ได้ได้เงินในทองที่จะไปซื้อเขา้าซื้อของเท่า,ายรแล้วนั้นมันสุขทั้มันทุกที่มันได้มา มันได้มาจากอารมณ์ของความทุกข์ไม่ใช่ได้มาจากอารมณ์ของความสุขนี่มันทุกข์จริงๆแล้วของทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้มาแล้วใจเราโกพันกลัวมันจะหายกลัวมันจะแตกกลัวมันจะทำลายไปด้วยกรณีใดๆก็ตามอารมณ์ที่กลัวอย่างนั้นแปลงความสุขและความทุกข์ เพราะว่าถือว่าแปรลงความทุกข์นี่ว่าทั้งรูปรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุถ้าเราติดมันผูกพันมันใจมันก็เป็นทุกข์นี่ท่านทุกข์สิแล้วทำยังไงตอนนี้มาเสียงบางคนก็ติดเสียงบางคนก็ติดกลิน่นบางคนก็ติดรสบางคนก็ติดสัมผัสเขาพูดดันรัด ไม่ว่าติดอะไรอะไรที่ไหนมันทรงตัวบ้างหรือเปล่ามันก็หาความทรงตัวอะไรไม่ได้เสียงผ่านหูแล้วก็หายไปกลิ่นผ่านจม,มูกแล้วก็หายไปรถผ่านปลายลิ้นกลางลิ้นทึ้งโคนลิ้นก็หายไปสามผัสระหว่างเพศ ยินดีกันนักถึงอฆ่ากันตายสมัยนี้ฆ่ากันตายเลไอ้กามารณมแต่ไม่ทําไมไม่ไปดูคนที่เขาแต่งงานก่อนคนที่เขาแต่งงาน,นกันก่อนก่อนเราน่ะที่เขาแก่ไปแล้วเขาเบื่อกันแล้วนะดีไม่ดีไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเขาก็เบื่อกันที่ก่อนที่เขาจะแต่งงานกันใหม่รักกันแบบเอาเป็นเอาตาย เริ่มรักก็เริ่มทุกข์เรารักเขาเขาจะรักเราหรือเปล่านี่ทุกข์แล้วต้องหาวิธีการในครรัะก,กับเรารักกันได้จริงๆทุกข์อีกว่าผู้ปกครองบินดามารดาเขาจะให้แต่งงานกัอเปล่ายังไม่แน่ถ้าเขาให้แต่งงานกันทุกใหญ่ทุกพ่ออะไรพ่ออีตอนนี้ต้องเลี้ยงตัวเองสิ ตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยทุกข์มาอยู่กับพ่อกับแม่ไม่มีเงินก็แบ,บมือขอพ่อขอแม่ไม่มีเครื่องแต่งตัวก็แบ,บมือขอพ่อขอแม่แต่ถ้าว่าเอเราเอาเองแ่ะปกครองเองแบกภาระหนักไม่รี้แบกแบมือหาใครเนี่ต้องทางานทําการหนักเต็มที่เลยมันสุขมันทุกข์ ในความรักนี้มันมันแมน่มันอย่างยืนนะ้เปลา่าเปลา่าถ้ามีลูกมีเต้าอย่างทุกใหญ่เป็นนัานานะัขั้นนะเขาก็เหี่ยวก็ลงไปแห้งก็ลงไปอีตอนรักใหม่ๆมันเปล่งปลั่ง,ง,งไม่ได้ลืมหูลืมตาว่าดูไอ้คนที่เขาเกิดก่อนเขาแต่งงานก่อนแล้วเ็าสวยกันทุกคนแหละแต่ในที่สุดเขาก็หมดสวยไม่ต้องดูใครดูพ่อดูแม่แล้วก็แล้วกัน ถ้าแต่งแก่เล้าเย,ย่แบบนั้นนะทำไมแต่งงานกันร่ะก่อนที่จะแต่งงานมันต้องเปล่งปลังสวยสดงดงามน่ารักน่าชื่นใจแต่ไม่ทันไรทุกวันวันคืนล่วงไปร่างกายก็สุดโูญลงไปแล้วก็ในเมื่อเราผูกพันอยู่ในกรารม,มารมอย่างนี้เนะี่ยมันก็มีแต่รมเป็นทุกข์เราจะทุกข์ไปทำไมล่ะ ตอนนี้เราก็ตต่กรรมารมณ์อริยสัจควบกับอสุปัญญากับกายกตานุสติผมไม่สอนมากหรอกพอยำแย่มาตั้งแต่สกิทาคามีแล้วตอนนี้ความจริงสกิดนิดเดียนมันก็หลดเปาะมันไม่มีอะไรเราฟันมันแหลกมาตั้งแต่สกิทาคามีเพราะทั้งมันเดินไม่ไหวคลานไม่ไหว ถ้ามาเราแล้วเรามาเราเผลอมาอะไรมันค่อยๆสก,กิดนิดหนึ่งเท่านั้นเองอารมณ์นี่ตอนที่เราเป็นอนาคามีมรรคเนี่ไปโถไม่ของง่ายจริงๆมันหันแหลกมนแล้วรวมความว่าใจของเราจะพ้นจะรมความทุกข์ถอนจากกามา,ารมณ์ได้คือกามฉันทะอย่าลืมนี่โมตนาาปา ตั้งใจให้มันทรงตัวด้วยสมาธิสมาธิดีคลายมาพิจารณาอสุปสัญญาพวกกับอริยสัจเพราจิตสร้างขยับทิ้งพิทิ้งพิจารณากลับเข้ามาทรงตัวกันใหม่จ,จับจิตให้ทรงฌานใหม่เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปมองคน มองพับเป็นซากศพเห็นร่างกายพยับสอิสเ e NO. อยียนโอ้ยาจาจ e NO. ีนอกอาอพอซะเลยเพราะอะไรข้างในเบอร์โถอยนั่น,นมาถงขี้เดินได้นี่มันไม่ใช่อะไรลรันไปรักถุงขี้เดินได้นี่มันก็สวยเพราะอะไรเพราะว่าเอโถ ร่างกายคนแต่ละคน,นมันดีอยู่นี้เดียวห่หนังกาพร้าไอ้หนังกำพร้ากะแสนยสะสกปรกแต่ว่าเราก็ไปหลงลักไปม,มองหาความจริงอาราบันดาท่านพุทธบริษทัทชายหญิงบิสุสมณเนนผมพูดอะไรไปก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะตอนนี้ไม่ง่ายนิดเดียวขอเสกกิจสเสกกิจมาติที่ปลายเข็มนิดหนึ่งเนื้อก็เหล็กเข็มก็ไม่ได้ทิ่มเข้าไปไมันวางไว้เฉย เสกิจนิดเดียวมันก็หล่นถ้าจิตของท่านพุทธสาวเชนนนชนกระบรรดาพิสุทธิสมณเณรรักดีสําหรับความเป็นพระนาคามีมันกล้วมันง่ายอย่งกว่ากล้วยสุกใส่ปากเวลานี้พูดมากไปได้เวลาหมดของตะเทียนล่านี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหาใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยจะเลิกวอะไรเป็นเรื่องของท่านตามสบายใจสวัสดี